ก็ขอบคุณท่านเสนอแนะในนามของอดีตรองนายกรัฐมนตรี นะมีความรู้ดีที่ท่านก็คุยกับผมมาหลายรอบแล้ว ท่านก็เคยพูดผมว่าท่านพร้อมที่จะเข้ามาช่วยผมในการเป็นรองนายกรัฐมนตรีโอเคครับก็ผมคงไม่รับนะผมมีครบแล้วนะ มีเต็มแล้วเอาไว้คราวหน้าแล้วกัน
ท่านจะให้ยกกี่ข้างสองข้างไหมครับ
ไม่เป็นไรครับข้างเดียวก็พอ
ชวนผมผมก็ไม่ไปครับถ้าผมไปผมไปแล้ว
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับตามที่มีคำอภิปรายมาเมื่อสักครู่นี้ก็มีอยู่หลายอย่างด้วยกัน ที่จำเป็นต้องชี้แจงนะครับเพื่อไม่เกิดความเข้าใจผิดกัน ต่อไปนะครับก็ ก็ก่อนอื่นคณะเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเดียวกัน นะก็ได้มีโอกาสได้ได้หารือกันในสภาวันนี้นะครับก็ได้รู้ถึงวิธีคิดที่แตกต่างกันนะครับอะไรที่ดีๆผมก็รับฟังไปนะครับเพื่อจะนำสู่การปฏิบัติ นะแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่ารัฐบาลผม ถึงแม้ว่าผมจะไม่เก่งเศรษฐศาสตร์แบบท่านแต่ผมมีที่ปรึกษามีแค่ทำงานผมนี่ปริญญาหางว่าวทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็มาหารือร่วมกันประเด็นแรกในเรื่องของการ ที่ว่าเอา เอา อะไรนะฮะเศรษฐีมาห้อมล้อมผม เขาไม่ได้บังคับอะไรผมสักเรื่องเพราะผมไม่ได้ให้เขาบังคับเพราะผมบอกว่าเขาจะช่วยประเทศชาติได้อย่างไร จะดูแลลูกจ้างพนักงานเขาอย่างไรแล้วมีอะไรที่เขาจะสามารถช่วยประชาชนในพื้นที่ได้บ้าง ผมไม่เคยไปร้องขออะไรจากเขาและเขาก็ร้องขออะไรจากผมไม่ได้อยู่แล้วเพราะทุกอย่างเป็นไปตามกติกานะครับ เรื่องที่ เรื่องต่อไปเรื่อง งบกลางนะครับ ท่านพูดมาแล้วมันทำให้ทุกคนงงๆนะ เพราะฉะนั้นเรื่องงบกลางเนี่ยท่านพูดไม่หมดนะครับ เรื่องแรกคือค่ารายจ่ายรายการงบกลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่ท่านบอกว่าเป็นเงินอยู่ห้าแสนกว่าล้านหรือหกแสนล้านเนี่ย หนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเสด็จพระดำเนินนะครับส่วนหนึ่งจำนวนน้อยมากนะครับสองค่าใช้จ่ายชดใช้เงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน สามค่าใช้จ่ายโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริสี่ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐห้าเงินชดเชยค่างานก่อสร้างหกเงินช่วยเหลือข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐ เจ็ดเงินเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญบำเหน็จบำนาญนะครับแปดเงินเลื่อนเงินเดือนและเงินปรับวุฒิข้าราชการเก้าเงินสมทบของลูกจ้างประจำสิบเงินสำรองเงินสมทบและเงินชดเชยของข้าราชการอันนี้คือวงเงินจำนวนมากๆอยู่ตรงนี้ในส่วนของงบ รายการที่สิบเอ็ดนี่คือเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินที่จำเป็นที่ท่านบอกว่าอยู่ที่ผมหมดเลย มันมีวงเงินแค่เก้าสิบเก้าหมื่นหกพันล้านบาทเท่านั้นเองนะครับใน เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทนี้ทุกอย่างต้องเข้ารับการตรวจสอบต้องเข้าในครม.นะครับ จำนวนวงเงินเกินร้อยล้านบาทขึ้นไปต้องเข้าครม.หมดนะครับแต่ทั้งหมดไม่ว่าจะน้อยกว่าร้อยหรือมากกว่าร้อยต้องมีแผนงานโครงการในรายละเอียด ถึงจะอนุมัติได้ไม่ใช่ผมอยู่ดีๆผมก็ใครขอมาผมก็ให้ก็ให้ไม่ใช่เงินของผมนี่ครับ นะถ้าเป็นสมัยท่านท่านให้ได้ก็แล้วก็รอสมัยท่านกันแล้วกันนะครับผมให้ไม่ได้ นะก็ต้องเข้าใจตรงนี้ เรื่องต่อไปเรื่องที่ท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ไม่ใช้วงเงินให้มันเหมาะสมไม่กล้าหรือใช้ไม่จริงใจ ท่านทราบอยู่แล้วว่าวงเงินที่เรากู้มาทั้งหมดท่านอย่าเอาตัวเลขมาปนกัน ท่านกู้มาทั้งหมดหนึ่งล้านล้านบาทนี่ก้อนหนึ่งล้านล้านบาทนี่คือกู้จริงๆวงเงินที่กำหนดตามพรกให้กู้เท่านี้ เก้าล้านอีกเก้าแสนล้านมาจากไหนครับเงินในประเทศเงินของสมาคมธนาคารต่างๆที่เขาร่วมมือกันเพื่อจะเอาไอ้เก้าแสนล้านบาทมาบริหารตรงนี้นะครับปลดล็อกให้เขาเท่านั้นเองไม่ได้กู้เงินมาอีกเพิ่มเลยสรุปว่าตัวเลขกู้เงินคือหนึ่งล้านล้านบาท คราวนี้หนึ่งล้านล้านบาทใช้อะไรได้บ้างใช้อะไรไปบ้างเตรียมในกรอบที่วางไว้นะครับอันที่หนึ่งคือ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทใช้เรื่องด้านสาธารณสุข ในเรื่องการแก้ปัญหาโควิด หรืออะไรที่เตรียมการในเรื่องการระบาดในรอบที่สองเรื่องงบวิจัยและพัฒนาที่จำเป็นต้องร่วมมือกับต่างประเทศเมื่อวัคซีนมันสามารถที่จะผลิตออกมาได้ในเราร่วมมือหลายมิติด้วยกันนะครับเราต้องการวัคซีนถึงประมาณสัก ยี่สิบล้านโดสระยะแรกเนี่ย เราก็ต้องใช้เงินตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่งก็ดูแลอสมดูแลต่างไปบางส่วนนะครับตามความจำเป็นเพราะฉะนั้นอันนี้กราบเรียนให้ทราบว่านี่คือก้อนแรก สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทยังอยู่ นะครับใช้จำนวนไม่มากน้อยมากนะครับ ใช้ยังไม่ถึงไม่ถึงหมื่นล้านไม่ถึงกี่พันล้านเลยไปตรวจสอบได้ตัวเลขผมจำไม่ได้กลมๆนะอันที่สองคือวงเงินอีก ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท ตัวเลขนี่แหละครับที่เราที่ท่านพูดว่าเอาไปเยียวยา นะเอาไปเยียวยา ที่ใช้เงิน ห้าพัน ล้านบาทคุณคูณตัวเลขดูที่ว่า ห้าพัน ห้าพัน บาท คูณสามเดือน คูณ ตัวเลขกลมสามสิบกว่าล้านเนี่ยคูณตัวเลขมามาใช้เงินไปเท่าไหร่ เมื่อกี้คุณบอกว่าใช้เงินท่านสมาชิกนะครับขออนุญาตไม่ไม่ไม่ไปตรงตัวนะครับผมบรรดาท่านสมาชิกแล้วกันผมไม่ค่อยไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่ตรงนี้ คือท่านบอกว่าจ่ายเงินคนละ ห้าพัน บาททำไมไม่จ่ายสิบสองเดือน วงเงินสามสิบกว่าวงจำนวนคนประมาณสามสิบกว่าล้านคนผมถามคุณตัวเลขคุณตกตัวเลขหรือไม่คุณคูณเลขดูสิครับจะต้องใช้เงินทั้งหมดขนาดนั้นน่ะหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นล้านล้านบาท ดูตัวเลขนะครับบิดเบือนหรือเปล่า นะคุณอาคูณตัวเลขดูด้วยนะ ห้าพัน บาทสิบสองเดือน คูณสามสิบกว่าล้านสามสิบสามล้านที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย วันนี้ผมใช้เงินจำนวนนี้ใช้ไปสามเดือนแล้วผมใช้ อยู่ในกรอบของวงเงิน ห้าแสนห้าหมื่นล้านบาทยังเหลือจำนวนหนึ่งที่ต้อง ให้กับคนที่ยังไม่ได้อันนี้มันต้องทยอยออกมาบ้างนะครับส่วนที่ยังติดปัญหาที่ท่านว่าบัญชีไม่พร้อมอะไรไม่พร้อมก็กำลังตามให้เก็บให้อยู่นี่คือก้อนที่สอง ก้อนที่สามงบประมาณในการฟื้นฟูมีอยู่ สี่หมื่นสี่แสนล้านบาทจำนวนนี้ทำไมถึงถึงยังอยู่ในวงเงินจำนวนจำกัดเพราะว่ามันจะมีอีกหลายอย่างที่ต้องแก้ไขนะครับในเรื่องของการเข้าถึงเงินทุนผู้ประกอบการรายน้อยผู้การที่ไม่ได้ทำธุรกรรมธนาคารมันกำลังมีมาตรการอยู่เดี๋ยวฝ่ายเศรษฐกิจผมคงชี้แจงให้ท่านทราบได้เข้าใจนะครับถ้าเราบอกว่ามีเงินอีกสี่แสนใช้หมดเลยแล้วผมถามว่าเรามั่นใจได้ยังไงว่าสถานการณ์ต่อไปมันจะสงบเรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดอย่างรอบคอบนะในเรื่องของการ ศักยภาพของประเทศไทยผมเนี่ยนะครับเป็นคนพูดมาตลอดเป็นคนทำมาตลอดไม่ว่าจะพืชเกษตรหกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ข้าววันนี้ผมให้รื้อพันธุ์ข้าวขึ้นมาทำใหม่สมัยก่อนเนี่ยพันธุ์ข้าวก็สู้เขาไม่ได้วันนี้มีข้าวพันธุ์นุ่มออกมาแล้วมีข้าวลดน้ำตาลออกมาแล้วมีหลายข้าวแต่เราต้องต้องแข่งขันกับตลาดระดับล่างคือของเวียดนาม นะซึ่งเขาดั้มราคาลงได้มากที่สุดแต่ท่านอีกส่วนหนึ่งบางพวกก็บอกว่าต้องให้ราคาข้าวสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น นะประกันราคาสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วไปขายใครครับ ท่านต้องแก้ปัญหาทั้งระบบทั้งต้นทางกลางทางปลายทางทั้งตลาดทั้งต้นทางลด การ ค่าใช้จ่ายในการเพาะปลูกนะครับซึ่งวันนี้รัฐบาลกำลังหาวิธีการว่าจะจัดหาเครื่องไม้เครื่องมือให้กับชาวไร่ชาวนาอย่างไร นะเครื่องจักรทางการเกษตรอย่างไรซึ่งมันคงไม่มีใครเคยคิดนะครับแต่จะทำยังไงให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะไม่เสียหายนี่รัฐบาลต้องรอบคอบนะครับจะใช้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์รอบคอบอย่างนี้นะครับ เรื่อง เศรษฐกิจนะครับวันนี้ถ้าท่านจะเอาตัวเลขมาผมตัวเลขของผมก็มี รายละเอียดขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศคู่สำคัญคู่คู่ค้าสำคัญของประเทศไทยจีนขยายตัวร้อยละ สามจุดสอง จีนนะครับจากสิบกว่าแปดกว่าเก้ากว่า สิบจุดสอง ลดลงมาจากก่อนหน้าลบ หกจุดแปด เวียดนามขยายตัวเหลือละร้อยละ ศูนย์จุดสามหก นะพี่ท่านว่าดีนะ เศรษฐกิจสหราชอาณาจักรลด หดตัวที่ร้อยละ ติดลบ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด อังกฤษนะครับ มาเลเซียหดตัวที่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ลดลงนะครับ เศรษฐกิจสิงคโปร์หดตัวที่ร้อยละ สิบสามจุดสอง อินโดนีเซียลดลงหดตัวที่ร้อยละ ห้าจุดสาม ยูโรโซนลดลง ถึงติดลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสหรัฐหดตัวลง เก้าจุดห้า นะครับในช่วงเดียวของปีก่อนเพราะฉะนั้นตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลขที่มันเอามาประเมินได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดกันไม่ตรงกันนะตัวเลขมันก็มันก็ไม่สอดคล้องกันเพราะนี่ผมก็ต้องฟังนะจากการประเมินของหน่วยงานจำนวนมากที่ทำมาตามหน้าที่ของเขาญี่ปุ่นไตรมาสที่สองปีหกสามหดตัวเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้าที่ร้อยละ เก้าจุดเก้า นะเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนปีที่แล้วด้วยนะครับซึ่งหดตัวเพียงแค่ลบ หนึ่งจุดแปด นี่คือปัญหาด้านเศรษฐกิจที่มันเผชิญหน้ากันทั้งโลกประชาคมโลกประชาคมอาเซียนประชาคมอะไร รอบบ้านเราทั้งหมดอ่ะมันมีคนทั้งหมดอ่ะ แล้วผมถามว่าบริหารว่าผมบริหารล้มเหลวผมก็ประคับประคองนะให้ฟื้นฟูได้ให้มีการจ้างงานให้มีการ ไม่เลิกจ้างพนักงานอะไรเยอะเยอะแยะไปหมดอะนะก็ใช้เงินไปตามลำดับท่านต้องฟังทางนี้บ้างนะครับถ้าท่านฟังทางนู้นทางเดียวก็จะเป็นอย่างที่ว่าดูน่าเชื่อถือเหมือนกันนะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน นะ ในเรื่องของ ก็ขอบคุณท่านเสนอแนะในนามของอดีตรองนายกรัฐมนตรี นะมีความรู้ดีที่ท่านก็คุยกับผมมาหลายรอบแล้ว ท่านก็เคยพูดผมว่าท่านพร้อมที่จะเข้ามาช่วยผมในการเป็นรองนายกรัฐมนตรีโอเคครับก็ผมคงไม่รับอ่ะนะผมมีครบแล้วนะ มีเต็มแล้วเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
เอ่อท่านท่านมิ่งขวัญ จะท่านท่านจะใช้สิทธิ์อะไรครับ ไม่ไม่ผมถามท่านก่อนนะครับว่าถ้าท่านจะอภิปรายต่อ
พาดพิงครับไม่มีมาอภิปรายครับพูดสองประโยคครับ
ฮะ เดี๋ยวท่านจะใช้สิทธิ์พาดพิงหรือประท้วงหรืออะไร
ใช่ครับพาดพิงครับ
ฮะ
พาดพิงครับ
พาดพิงท่านต้องยืนขึ้นแล้วก็ยกมือสูงๆท่วมศีรษะ
ครับอ่ะโอเค ท่านจะให้ยกกี่ข้างสองข้างไหมครับ
ไม่เป็นไรครับข้างเดียวก็พอเชิญครับ พาดพิงเชิญครับ
ท่านนายกพูดเรื่องผมจะเข้าไปเนี่ย ช่วยท่านตั้งหลายครั้งนะ ผมบอกก่อนเดี๋ยวคนทั้งบ้านเดี๋ยวไม่รู้เรื่องฮะ ผมเรียนโรงเรียนวัดนวลนรดิศ ท่านประยุทธ์เรียนวัดนวลนรดิศและรุ่นมันติดกัน เวลาคุยกันมันคุยกันคนละเรื่อง เขาชวนผมผมก็ไม่ไปครับถ้าผมไปผมไปแล้ว นะอันนี้อย่าพูดให้คนเข้าใจไขว้เขว อันนี้ต้องพูดสักทีไม่พูดเนี่ยมันไม่ได้ครั้งที่แล้วท่านก็พูดอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวคนเขาก็บอกว่าคนผิดหวังทั้งสภามิ่งขวัญเขาก็มาด่าผมกันวันนี้ผมย้ำอีกทีนะฮะ ขออนุญาตตอบตรงพาดพิงว่า ไม่ไป ไม่เกี่ยว นะฮะนี่จบแล้วที่ท่านลุกขึ้นมาตอบปัญหาเศรษฐกิจอะไรเรื่อง
ครับพอพอแล้วนะครับท่านใช้สิทธิ์เอาเฉพาะที่พาดพิง
ข้อมูลผิดเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวครับ ก็พาดพิงนะฮะก็ท่านบอกว่าผมพูด
ก็ ท่านท่านบอก ท่านบอกว่าจะขอพูดสองคำ เดี๋ยวผมไม่พูดทั้งยี่สิบคำแล้วนะครับนี่
ขอพูดสองประเด็นสั้นๆอีกประเด็นเดียวฮะ ที่ท่านนายกลุกขึ้นมาตอบนะฮะ ท่านตอบโดยที่ผมอาจจะพูดเร็วเกินไป นะฮะแล้วท่านตามข้อมูลอันนี้ผมไม่ได้โกรธผมรู้สึกท่านดูว่าหน้าตาผมยิ้มแย้มไหมฮะ ผมกำลังจะฝากกราบเรียนท่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ ว่ากลับไปฟังคลิป สักสิบรอบ นะฮะแล้วท่านถึงจะเข้าใจว่าผมพูดว่าอะไรโดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดฮะ เรื่องงบกลางก็ผมก็บอกแล้วว่าไอ้นี่คือหัวข้อที่สิบเอ็ดและสิบสองฮะ หนึ่งถึงสิบเนี่ยมันไม่ต้องพูดเพราะเขาไม่ได้พูดคำว่าจำเป็นและเร่งด่วนฮะ ขอบพระคุณครับ
ครับ ก็ก็ต่างคนต่างพูดด้วยเหตุด้วยผลนะครับ บางทีเหตุผลของแต่ละฝ่ายอาจจะไม่ตรงกันถ้าใช้สิทธิพาดพิงมันก็คงได้พาดพิงกันทั้งวันนะครับ